การศึกษาการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะ จากอินเทอร์เน็ตจากโซเชียลนะคะ ถ้าเราขวนขวายหาหา search ดูในสิ่งที่ดีๆ เราก็จะได้ข้อมูลที่ดี เราก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนแม่จ๋าพาเพลินมาแล้วค่ะ ใครจะกินนมกับแม่จ๋ามาเลยเอาแก้วมาเดี๋ยววันนี้แม่จ๋าจะแจกนม นมกล่อง มาเปิดฝาแล้วแก้วมา แก้วมาลอง อ้าว ไม่มีนมในนี้ ไม่มีนมในนี้แล้วมันมีอะไรเนี่ย เอ๊ะ อะไรยังไง โอเค ทุกคนวันนี้ ไม่ใช่นมค่ะวันนี้กล่องเปล่า มาอ่ามาเปิดกล่อง ถั่วงอกนะคะ มาเปิดกล่องถั่วงอกกันอีกแล้ว แม่จ๋าปลูกถั่วงอกอีกแล้ว เดี๋ยวทางนี้จะได้ทุกคนจะได้เห็นหูถาดเป็นไง หรูหราไหมคะ ถาดแม่จ๋าหรูหรามาก แพงมากนะคะ ถาดใบนี้ ฝากล่องหยิบอะไรได้ก็คือดัดแปลง เดี๋ยวเราจะมาเปิด ถั่วงอกกันนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ที่หลายวันแล้วเนี่ยแม่จ๋า เพาะไว้หลายวันแล้วเนี่ยเนี่ยยาวบรืดแล้วมั้ง แต่แม่จ๋าชอบนะแบบยาวๆเพราะว่าเพราะว่าแม่จ๋าชอบเอามา เอ่อ เอามากินกับส้มตำนะยาวๆแล้วมันก็จับถนัดดี อ่ะฮะ อ่าฮะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่ ผ่านเข้ามา ผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามาชมคลิปของแม่จ๋าเนาะวันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมา มาดู ถั่วงอกของแม่จ๋าอีกแล้วนะคะ ดูอาจจะดูเละเทะเละแทะ แม่จ๋าพาทุกคนมาชมสวนถั่วงอกของแม่จ๋านะคะ ปลูกไว้หลายวันมาก อ่ะ รึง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  โอ้ยหลุดเลย น่าจะจะให้ออกมาเป็นยาวเป็นพวน กล่องนี้ทำผิดคาด ต้องเปิดกว้างๆ ใหญ่แม่จ๋านี่ ว่าจะทำให้มันสวยๆออกมาสวยๆ บึ้งบรึงบรึงบรึงโอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคน สบายดีกันเนาะ ใครว่างผ่านมาทักทายแวะคุยกันได้นะคะแวะคอมเมนต์ทักทายคุยกันได้นะคะ วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาชมสวนถั่วงอกแม่จ๋านะคะ สวนถั่วงอกแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ผลิตจาก วัสดุเหลือใช้ ดัดแปลง ทุกทีแม่จ๋าใช้กรรไกรมันก็จะดูง่ายๆรอบนี้ทำให้มันยุ่งยากไปซะงั้นบรึงบรึงนี่ โอ้สองกล่องนี่กินได้ แม่จ๋าชอบให้มันยาวๆจริงๆแล้วก็ ยาวกว่านี้อีกแม่จ๋าก็ได้นะแม่จ๋าชอบชอบแบบยาวๆสองกล่องเราก็จะได้มาประมาณนี้ นี่ค่ะทุกทุกคน ทำเองง่ายๆไม่ต้องไปเอ่อ เสียเงินซื้อเนาะ เรามีกล่องนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครมีสูตรอะไรต่างๆวิธีต่างๆอื่นๆที่ง่ายๆมันก็มีหลายวิธีนะคะแต่แม่จ๋าเลือกใช้วิธีนี้คือ ก็คือแช่เมล็ดถั่วนะ จริงๆแล้วแม่จ๋าก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ รีวิวถั่วงอกไปแล้วรอบหนึ่งเนาะก็มาพูดกันซ้ำๆอีกนะ แม่จ๋าก็จะ ความสะดวกของแม่จ๋าก็คือแม่จ๋าก็จะใช้กล่องนมนี่แหละนะคะแล้วก็เมล็ดถั่วเขียวนะคะแช่น้ำไว้สัก แช่น้ำอุ่นนะคะทุกคน แช่ไว้สัก นานๆหน่อยแล้วก็แล้วแต่นะแต่แม่จ๋าส่วนตัวแม่จ๋าแม่จ๋าสามสี่ชั่วโมงขึ้นไปนะ แม่จ๋าก็จะแช่ไว้ แล้วก็ เอามาใส่กล่องนมนะคะ เพราะว่ากล่องนมมันก็จะเป็นลักษณะแบบกล่องนมแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะมีเนี่ยค่ะ ฝาเปิดปึ้งอย่างเงี้ย แม่จ๋าก็เอาเมล็ดใส่ลงไปในเนี้ย ไม่ต้องเยอะนะคะคือประมาณหนึ่งกำมือเนี่ยค่ะหนึ่งกำมือ เพราะว่าใส่เยอะไปเดี๋ยวเขาจะไปแน่นกันมากนะคะ แล้วก็ จะมีเจาะรูนะคะเจาะรูตรงก้นกล่องเนี่ยนิดๆไม่ต้องเจาะเยอะหรอกเกาะไว้เจาะไว้เพื่อระบายน้ำนะคะระบายน้ำเพราะว่าทุกวันเราจะรดน้ำเราก็จะเปิดฝากล่องแล้วก็ เปิดก๊อกเอาน้ำใส่ลงไปนะคะแล้วก็ ระบายน้ำออกทางทางรูที่เราเจาะไว้นะคะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะแล้วก็เก็บไว้ใน ที่ให้มันพ้นแสงนะคะไม่ให้โดนไม่ให้โดนแสงนะคะ สามวันสี่วันก็ ทานได้แล้วค่ะแล้วแต่แล้วแต่ ใครจะชอบแบบสั้นแบบยาวนะคะทิ้งไว้นานหน่อยมันก็จะยาวนะคะส่วนตัวแม่จ๋าแม่จ๋าชอบทิ้งไว้หลายวันชอบยาวๆนะคะเวลาเพราะว่าแม่จ๋าชอบชอบกินดิบเอามากินกับส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลามันยาวแล้วมัน มันจับถนัดมือดีนะคะ ก็นะคะทุกคนก็มาฝากทุกคนไว้นะคะเผื่อใครพลาดคลิปที่แม่จ๋าเคยทำไว้เกี่ยวกับ ที่แม่จ๋าเคยรีวิวไว้นะคะในครั้งหนึ่งไปแล้วเมื่อนานๆมาแล้วเนาะถ้าใครอยากพลาดคลิปนั้นก็เผื่อผ่านมาเจอคลิปนี้ก็นะคะก็จะได้รู้กันว่าทำแบบนี้นะคะเนี่ย ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไรเนาะก็คือ เอามาเล่าสู่กันฟังแชร์เล่าสู่กันฟังอะค่ะทุกคนเนี่ยค่ะแม่จ๋าก็จะมาประมาณนี้ เพลินๆนะคะนั่งแกะรากถั่วงอก แต่ถ้าเกิด เพื่อนคนไหนที่มีวิธีอื่นนะคะ จากที่แม่จ๋าดูใน YouTube นะคะก็จะมีหลายๆวิธีนะคะที่ที่ง่ายเหมือนกันเลยนะคะก็บางคนก็ ที่ที่เขาจะใช้เป็นแบบเหมือนผ้ารองหรือว่า กระดาษทิชชู่รองนะคะอันนั้นก็คือ จะตัดรากนะคะเวลานั่นเขาก็จะตัดรากก็สะดวกไม่ต้องมานั่งเล็มทีละต้นเหมือนแม่จ๋าแต่แม่จ๋าชอบแบบนี้คือบันเพลิน ว่าง ว่างงานค่ะวัยปลดเกษียณ งานอดิเรกของคนปลดเกษียณอะไรประมาณนี้ว่างว่างจัด นั่งเล็มไปอย่างเงี้ย เพลินๆแบบเนี้ยนะคะ อ่า ก็นะคะก็ไม่ใช่มา สอนอะไร เป็นทางการมากเท่าไหร่นะคะก็คือมาเล่าสู่กันฟังมามานั่งคุยกันแชร์ นู่นนี่นั่นกันนะให้ พอได้มีอะไรได้นั่งพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะคะก็ เล่าสู่กันฟังเผื่อใครอยากลองทำนะคะเผื่อใครยังไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆถ้าทุกคนเข้าไป search ดูนะคะในอินเทอร์เน็ตนะทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะคะขอให้มีโทรศัพท์นะคะทุกวันนี้อยากรู้อะไร ศึกษาหาข้อมูลรู้ได้หมดจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องสาระเรื่องไม่สาระเรื่องทางการหรือไม่ทางการ อินเทอร์เน็ตช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับ ทุกวันนี้นะคะสำหรับชีวิตของ เอ่อ เอ่อเราทุกวันนี้นะคะอินเทอร์เน็ตนี่ช่วยเหลือเราได้เยอะเมื่อสมัยก่อนนะคะสมัยยังไม่เจริญอินเทอร์เน็ตยังไม่เจริญมากมายยังไม่รู้จักโซเชียลมีเดียอะไรมากมายสมัยนั้น เอ่อแม่จ๋าอยู่บ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นอยู่บ้านนอกคอกนานะคะทุกคนมันก็โลกไม่กว้างทุกคนโลกไม่กว้างเราก็จะเห็นท้องไร่ท้องนาเห็นพ่อแม่เห็นคนในหมู่บ้านไปโรงเรียนตลาด เราก็จะเห็นอยู่ในวงแคบของเรา แต่สมัยนี้นะคะเด็กสมัยนี้โลกกว้างมากนะคะเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยเนาะแล้วก็ด้วยความที่โซเชียลมีเดียแล้วก็อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะคะก็ เข้ามา ในชีวิตมากขึ้นก็ทำให้เปิดโลกกว้างมากขึ้นนะคะการศึกษาการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะจากอินเทอร์เน็ตจากโซเชียลนะคะถ้าเราขวนขวายหาหา search ดูในสิ่งที่ดีๆเราก็จะได้ข้อมูลที่ดีเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่ดีๆนะคะ แต่ก็จริงๆโซเชียลมีเดียนะคะอินเทอร์เน็ต อะไรต่างๆโลกออนไลน์นะคะมันก็จะมีทั้งโทษมีทั้งประโยชน์มีทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดีนะคะมันก็อยู่ที่ตัวเราเนาะที่จะ เลือกตัดสินใจเลือกดูว่าเราจะเลือกสรรอะไรเข้ามาในชีวิตเราเลือกสรรที่เราจะดูสิ่งไหนนะคะทุกคน ตัวแม่จ๋านี้แม่จ๋าคิดว่าในส่วนตัวของแม่จ๋าเองนะคะแม่จ๋าหา ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียจาก อินเทอร์เน็ตจากโลกออนไลน์เนี่ยเยอะมากสิ่งไหนที่แม่จ๋าไม่รู้ เอ่อเริ่มต้นจากการทำวีซ่าการอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่าง นะคะยกตัวอย่าง เอ่อการทำวีซ่าการต้องไปยังไงมายังแม่จ๋าก็แทบจะไม่ได้ เอ่อสอบถามใครนะคะเป็นการส่วนตัวมากมายเลยนะคะก็คือส่วนมากจะหาข้อมูลเองทาง อินเทอร์เน็ตนะคะทางโซเชียลทาง Google อะไรอย่างเงี้ยหาข้อมูลเองทั้งหมดเลยแทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ ในหลายๆเรื่อง อ่าการเรียนภาษาการ นะคะเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆแม่จ๋าก็ดูจาก YouTube นี่แหละค่ะว่าเออมันมีก็มีช่องสอนภาษาอังกฤษช่อง อะไรแล้วก็เข้าไปดูผ่านหูผ่านตาเราบ้างอะไรแบบนี้เนาะ โอเคนะคะเดี๋ยว มาช่วยแม่จ๋าแกะรากถั่วงอกกันนะคะเดี๋ยวแม่จ๋า จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้เดี๋ยวมาคุยทักทายกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะขอให้ สุขภาพร่างกายนะคะร่างกายจิตใจนะคะแข็งแรงนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะจาก โรคอันตรายต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้นะคะขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีธุรกิจการงานอะไรต่างๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขทุกทุกทุกท่านทุกๆคนค่ะ นะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย